สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมือวันที่ สิบหก เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง ต่องวดนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่อุบลหลักร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของปู่อุบลหลักร้อยงวดที่ผ่านมา อ่าโค้งแรก กับโค้งที่สองเนี่ยปูละให้ แปดสามห้านะคะพ่อพี่น้องคะแปดสามห้าก็เลยคำว่าเป็นตัวตัดเลนแปดห้านะคะพ่อพี่น้องคะ คำว่าเป็นตัวตัดเลนแปดห้าค่ะ เอามื้อนี้นะคะแอดก็เลยได้ติดตามแนวทางต่องวดของปู่อุบลหลักร้อยมาฝากมาตอนพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะพ่อพี่น้องได้มาแล้วนะคะสำหรับ อ่าแรกนี้นะคะแนวทางของปู่อุบลหลักร้อยค่ะรัฐบาลไทยวันที่สองพฤษภาคมค่ะแนวทางสิได้ว่าเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะ
ให้เจริญพรลูก
ค่ะปู่
เอาเอา เอาข้างล่างได้บางอย่างปล่อยไปชุดนี่ก่อนเลยบางหัน
ค่ะปู่
แปดสองห้า จำได้อยู่บ่
จำได้ค่ะปู่คะ
มันก็ออกหับมันก็ออกแปดหาแม่นนี่บ่
แมนค่ะปู่
เออ งวดนี้เรียบาทมันได้เรียบาทนี่
ค่ะ
หก สี่แปด
หกสี่แปดค่ะ
เออจับให้เลยคู่เดียวข้างล่างเด้อ
ค่ะ
หกแปด
อ่าหกแปดนี่ล่างดีค่ะปู่
ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ข้างบนเด้อบาทนี่หนึ่งหนึ่งหก
อ่าอ่าหนึ่งหนึ่งหกตีค่ะปู่
หนึ่งหนึ่งหกงวดนี้มันได้สองสอง
ค่ะ
เจ็ด
ค่ะ
งวดนี้หนึ่งหนึ่งหก
ค่ะ
แค่นี้แหละลูก
เอ้าปู่คะหกสี่แปดนี่ก็เป็นล่างตีค่ะปู่ หรือว่าหรือว่ามันเป็นเลขติดกันหรือว่ายังไงคะปู่คะ
ใช่ บอกมันมันเรียกว่าหันเด้อนี่ มันได้มันได้กันห้า สามแปดนี่
ค่ะ
แปดสามห้านี่บาทนี้มันได้ หกแปดสี่นี่
เป็น
จับให้ชุดเล็กเดียวนี่คือหกแปด
ค่ะ
นี่ของหันมันแปดห้าแน่นบอก
ค่ะปู่อันนี้อันนี้เป็นหกแปดสี่นะคะปู่
หกแปดสี่นี่สี่บ่เอาเอาแต่หกแปดตัวเดียว
หกสี่ เออค่ะค่ะปู่
เอาแต่นี่เดี๋ยวนี้ไม่เก้ากับสามนี่มันโมบ้าเก้ากับสามมันมาแปดห้านี่
ค่ะ
อันนี้สามกับสี่นี่มันโมมามันจะมากับมาหกแปดนี่เท่านี้
ค่ะปู่
อืม
ปู่จะเอาคู่เดียว
มันดับสามกับสี่ มันดับสามกับสี่ข้างล่างนั่นมันมาหกแปดแบบนี้
อ๋อ อันงวดนี้ดับสามกับสี่ล่างสิครับปู่
ดับสามกับสี่ล่าง
เดี๋ยวก็หน่อยเขียนก่อนค่ะ ดับล่างสามกับสี่นะคะปู่
เออครับบานที่เข้าเข้าหกแปด
ค่ะ
นี่แปดห้านี่เก้ากับสามกับบ่มี มันก็มาแปดห้า
ค่ะ
อันนี้สองกับสี่กับบ่มีมันจะมาหกแปดตัวเดียวโคโลเลย
ค่ะปู่
อืม โอ้ยชื่อแค่ ชื่อชื่อว่าชื่อแปดสามห้าไม่ออกแปดห้า
ค่ะ
บ้านจะมาบนน้ำหามันเจ็บใจอะไร
<laughs>
อืม
ค่ะปู่ งวดนี้ละงวดนี้ละค่ะปู่
มัน ฮะ
งวดนี้ละค่ะ
มันจะออกมือมือมันมือวันอย่าง
วันวันศุกร์ค่ะปู่เป็นมือวันที่สอง วันแรงงานวันที่หนึ่งเขาบ่ออกค่ะปู่เขาสิออกเป็นวันที่สองวันศุกร์
วันศุกร์ อืมออกออกออกวันออกวันศุกร์วันที่สองเนาะเออจะได้เบิ่งถือ
แม่ค่ะปู่ออกวันที่สองวันศุกร์ค่ะ
อืม เออเออวันศุกร์
ค่ะ
วันพุธว่าวันพุธเลขติดเฮ็ดไว้เลขติดประจำวันไว้เนี่ยเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
แม่น
ค่ะ
เลขประจำวันเฮ็ดเฮ็ดเลขติดไว้
ค่ะ
อืม บ่เดี๋ยววันศุกร์สิเบิ่งกันแท้อันนี้มันสิโทรบอกเลขติดวันศุกร์มันมีตัวใด
ได้ค่ะปู่คะ
เออเออเอาแค่นี้นะลูกนะ
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่คะกราบนมัสการนะคะสาธุนะคะปู่คะ
เออเจริญพรลูก
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่อุบลหลักร้อยนะคะเอามานี่นะคะ ปู่แล้วก็ว่างแนวทางตองวดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะชุดบนนะคะชุดบนเม็ดเดียวมื้อนี้หนึ่งหนึ่งหกนะคะพี่น้องคะชุดบนเม็ดเดียวหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็ล่างนะคะพี่น้องคะล่าง หกแปดสี่นะคะพี่น้องคะ หกแปดสี่กับหกแปดปู่แล้วเอาตัวเดียวคือหกแปดนะคะเพราะว่าล่างนี่ดับสามกับสี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แนวทางของปูงวดที่ผ่านมานะคะเขามาเป็นตัวตัดเลนคลิปแรกคลิปแรกแล้วก็คลิปสองเนี่ยปูเราให้แปดสามห้านะคะพี่น้องคะแปดสามห้าก็เลยเขามาเป็นตัวตัดเลนแปดห้านะคะพอพี่น้องคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางตองวดนะคะช่วงแรกนี่ค่ะแนวทางจากปู่อุบลหลักร้อยนะคะพอพี่น้องคะ เอา แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่อุบล หลักร้อยนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพอพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่อุบลหลักร้อยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะพี่น้องคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเป็นยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากประกาศผลพ่อแม่พี่น้องมีพ่อแม่พี่น้องอ่ามีโชคมีลาภนำบ่พ่อแม่พี่น้องคะเบิ่งเลยด้วยกับบ่ได้ซื้อดอกพ่อแม่พี่น้องฝันได้อยู่อันมื้อเช้านี้แอดก็ลงคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะแอดฝันที่แอดฝันเห็นหลักเจ็ดน่ะนะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าแอดก็บ่ได้ซื้อเนาะค่าแต่ลงคลิปเดี๋ยวเบิ่งเวลาอีกเทื่อนึงก็บ่ายแล้วเขาเจ้าเซาเซาขายแล้วว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะหั่นละสำหรับแนวทางของปู่อุบลหลักร้อยมื้อนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งซึ่งแนวทางของปู่เล่าก็มีบ่หลายคู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะอาจสิมีอีกสองโค้งนะคะแอดก็สิติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่อุบลหลักร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแรงมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีมีฝนตกลิ้นนะคะแต่ว่าก็ฮ้อนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตอนนี้อากาศยี่สิบเก้าองศาเนาะอ่ายี่สิบแปดองศานะคะสองทุ่มสิบเอ็ดนาทีแต่ว่าฮ้อนมากๆเลยนะคะพ่อพี่น้องคะพ่อพี่น้องมีคำถามอันใดนะคะมีคำถามอันใดหรือว่าอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับงวดมื้อวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เข้าหลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อเข้าหลายอาจารย์มากๆนะคะแอดก็สิติดตามให้พ่อพี่น้องคะมื้ออื่นก็มีแนวทางเปิดบ้านพร้อมนะคะซึ่งเพิ่นสิเปิดมื้ออื่นนะคะพ่อพี่น้องคะแอดก็สิติดตามให้พ่อพี่น้องอยากให้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อพี่น้องคะเอาสำหรับแรงนี้นะคะแนวทางของปู่อุบลหลักร้อยนะคะติดตามต่องวดแนวทางทั้งเบิดทั้งมวลของปู่ในคลิปนี้นะคะก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพ่อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ